กบกินเดือน ครอบครัวหนึ่งมีฐานะยากจนมีลูกชายสองคน พี่ชายชื่อสุริยคราสน้องชายชื่อจันทรคราส วันหนึ่งพ่อและแม่ไปหาเผือกมันในป่าเพื่อนำมาเป็นอาหารสองพี่น้องก็ทานอาหารจนหมด ไม่ได้แบ่งอาหารเผื่อไว้ให้พ่อกับแม่เมื่อพ่อแม่กลับมาถึงบ้าน จึงโกรธลูกทั้งสองมาก จึงไล่ออกจากบ้านสองพี่น้องหนีเข้าไปในป่าในระหว่างทางเทวดาที่เป็นเทพพระอาทิตย์ และพระจันทร์เห็นว่าทั้งสองเป็นคนดีเลยช่วยเหลือโดยการปลอมตัวเป็นงูเห่า และพังพรต่อสู้กัน ครั้นพอฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตจึงไปกัดเปลือกไม้มาพ่นใส่ร่างกาย จึงฟื้นคืนมาได้สองพี่น้อง จึงเก็บเอาสมุนไพรใส่ห่อยาเดินทางไปด้วยในระหว่างทางพบกากินลูกไถ่ระแล้วตกลงมาตาย จึงเอายาสมุนไพรเป่าทำให้กาฟื้นขึ้นมาได้กาจึงขอเป็นทาสรับใช้สองพี่น้องเดินทางไปเรื่อยๆพบปลาดุกไก่ ช้าง ตะกวดและกบตายก็เอายาสมุนไพรเป่าจนสัตว์เหล่านั้นฟื้นขึ้นมาและยอมเป็นทาสรับใช้ ครั้นเมื่อสองพี่น้องได้แต่งงานกับลูกสาวคนรวย จึงนำทองกลับไปให้พ่อแม่ก่อนจะกลับบ้านก็สั่งกับภรรยาตนว่า ห้ามนำยาสมุนไพรออกมาผึ่งในคืนเดือนเพ็ญเพราะจะทำให้พระอาทิตย์ และพระจันทร์ลงมาเอายาสมุนไพรคืน และภรรยาที่ถูกเทวดาดลใจให้ทำในสิ่งที่สามีห้ามเทวดาก็ได้ยาสมุนไพรกลับคืนไปสองพี่น้องจึงกลับไปเอาคืนแต่จน ปัจจุบันกบก็ยังไม่ได้สมุนไพรวิเศษคืนยังตามต่อสู้กับพระจันทร์และพระอาทิตย์ต่ออยู่ คติสอนใจ ทำดีย่อมได้ดี